พลังงานสมองเนี่ยสารอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยครับอ, ه, อันนี้อาหารหนึ่งจานครับสารอาหารทานเข้าไปมันไปเลี้ยงสมองครับเมื่อสมองทํางานได้ดีมันจะมากระตุ้นพลังงานทางเพศครับเพียงแต่วันนี้เขาแค่รู้สึกเบื่อคุณแต่มีวิธีการครับข้อที่สองครับมันคือเรื่องของการสะท้อนตัวตนของเขามันเป็นเทคนิคสะท้อนตัวตนของเขาครับข้อที่สองคือเทคนิคการสะท้อนตัวตนของเขาครับ กฎของสมองมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าใครทําให้รู้สึกดีกับตัวเองเราก็จะรู้สึกดีครับกับคนนั้นครับโดยไม่มีเหตุผลครับเพราะมันมันเป็นกฎของสมองเหมือนกันนะเวลาคุณยกนิ้วขึ้นมาแล้วคุณมองที่นิ้วชี้ของคุณเองครับพื้นที่แบ็กกราวด์ด้านหลังมันจะเบลอครับถ้าคุณมองที่นิ้วด้านหลังเบลอแต่ถ้าคุณ เอานิ้วขึ้นมาครับแล้วคุณโฟกัสที่ด้านแบ็กเอาด้านหลังนิ้วของคุณจะเบลอถ้าคุณเอาฝ่ามือเนี่ยนะครับดันที่หน้าผากคุณจะกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติหรือถ้าคุณกําลังเศร้าครับแล้วคุณเงนมองขึ้นดูเพดานนะครับคุณจะคิดลบไม่ได้ครับในขณะเดียวกันครับถ้ามีใครมาทําให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเราจะรู้สึกดีกับคนนั้นครับโดยอัตโนมัติมันเป็นกฎของสมองครับสะท้อนตัวตนของเขาครับ วิธีการนะครับในการสะท้อนตัวตนของเขาเนี่ยมันจะทําให้สมองเวลาคุณสะท้อนตัวตนของเขาเดี๋ยวจะอธิบายว่าสะท้อนอยังไงแต่หลักการคือถ้าคุณสะท้อนตัวตนของเขามันจะมีคลื่นสรรั่นสะเทือนนะครับอันนี้นักวิทยาศาสตร์เคยพิสูจน์มาแล้วนะครับเรื่องของคลื่นพลังงานสมองของของมนุษย์นะครับเรียกวายเบรชั่นการสรรั่นสะเทือนถ้าคุณทาให้เขารู้สึกดีกับตัวเองครับอันนี้คือปกตินะครับอันนี้คือคลื่นสมองปกติ ที่เราไม่ได้สะท้อนด้านดีในตัวของเขาแต่หลังจากที่เราไปพูดสะท้อนด้านดีในตัวของเขาครับจะทําให้เกิดการสั่นสะเทือนครับมากขึ้นครับคือมันจะทําให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นพอเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นมันจะทําให้เขารู้สึกดีกับเรามากขึ้นครับโดยอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องขอความรักครับวิธีการนะครับสะท้อนตัวตนของเขาคือให้คุณสะท้อนด้านดีของเขาครับ ให้สะท้อนตัวตอนด้านดีของเขากับยกตัวอย่างเช่นดูไปดูมาเนี่ยหนึ่งครับคุณก็เป็นคนใจดีคนหนึ่งนะที่ฉันเคยรู้จักนี่เห็นไหมอีกโก้ของอีกฝ่ายขึ้นนะครับปึ๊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 บขึ้นมาเลยครับจากคนที่มันนั่งอยู่ปกติมันต้องยืดออกขึ้นมาครับพอเวลาคุณว่าคุณก็เป็นคนใจดีคนคนหนึ่งนะที่ฉันเคยรู้จักมาฉันอาจจะมองคุณผิดไปในช่วงแรกๆแต่ว่า หลังๆห,หรือว่าหลังจากที่ได้รู้จักคุณเนี่ยฉันรู้เลยว่าคุณก็เป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งเลยนะครับสองคุณเป็นคนสุภาพคนหนึ่งเลยนะเท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเนี่ยคุณคนสุภาพมากคุณเป็นคนที่ให้เกียรตินะครับคนอื่นมากๆหรือฉันไม่เคยเจอใครนะครับที่ให้เกียรติเท่ากับคุณมาก่อน แลประมาณเนี้ครับสะท้อนตัวตอนด้านดีของเขาอะมันอาจจะจริงก็ได้หรือมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับแต่อีกฝ่ายจะรู้สึกดีกับตัวเองเพราะมันเป็นการกระตุ้นอีกโก้ของอีกฝ่ายซึ่งมันทําให้คลื่นสมองเนี่ยมันมีการส,สะเทือนซึ่งมันจะทําให้เขารู้สึกดีกับตัวเองและเขาจะรู้สึกดีกับเราด้วยครับแต่ปัญหาความรักความสัมพันธ์ในเมืองไทยที่เกิดขึ้นอยากันเป็นแสนเคสต,ต่อปีเกิดอะไรขึ้น แต่ละคู่ไม่ได้สะท้อนด้านดีของแฟนเลยครับมีอย่างเดียวนะครับที่สะท้อนกลับก็ดึกไปทําไมบ้านเพื่อนของแกแกไปทําไมนักหนามันเป็นพ่อเป็นแม่ของแกหรือเปล่าที่แกไปเนี่ยหรือแกไปกับใครทําไมไม่บอกรหัสเฟสนี่มันรหัสอะไรทําไมต้องลกหน้าจอทําไมเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมเอารหัสมาเดี๋ยวนี้เห็นไหมคุณนี่มันเป็นแบบนี้ประจําตั้งแต่ไหนแต่ไรนิสัยของคุณ ไม่เคยเปลี่ยนนี่คือสิ่งที่เขาสะท้อนกันครับในความรักปัจจุบันถามว่าเขาสะท้อนด้านนี้หรือเปล่าครับไม่ครับเขาเขาสะท้อนด้านลบครับเขาพยายามเอาชนะกันครับนะครับเขาพยายามประชดครับพอคุณสะท้อนแบบนี้เกิอเลยขึ้นครับการสั่นสะเทือนในสมองมันก็เป็นอีกรูปแบบมันคือเป็นแบบลบครับพอเป็นแบบลบใครทําให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเราจะเกิดการปกป้องตัวเองแล้วก็ด่ามันกลับกลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์แย่ลง เรื่องนี้ครูความสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4 0 0 0มื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับ0ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมืพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนเนี่ยไปให้มือที่สหมดเลยครับ หเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจำได้ว่าแฟนมีมือที่สามันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1,990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,000 900บาทครับคือ10 S แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้ 1, 9ย1,990บาทครับ1เล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ9,700บาทครับอันนี้ แถมฟรีแพ็กสนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ c f ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ